ส่วนการแข่งขันอีกหนึ่งรายการค่ะ ก็เขาบอกว่าธงชาติไทยเนี่ยไปโบกสะบัด แล้วก็รวมไปถึงเพลงชาติไทย ไปกระหึ่มในยุโรปค่ะสำหรับการแข่งขันยูโรฟอร์มูล่าโอเพ่น
Time in yesterday's race, pitting in
สนามที่ 2 นะคะจัด
from the lead.
ขึ้นที่ประเทศโปรตุเกส
The red lights flashed on momentarily. Oh, and it's a false start and it's a messy getaway.
ระหว่างวัน ที่ 7-8 มิถุนายนเรามีตัวแทนนักขับจากประเทศไทยลงแข่งขันด้วยนะคะก็คือคุณแซนดี้สตูวิกค่ะ
We have had a little bit of a messy start here. The red lights flashed on and off absolutely momentarily.
ซึ่งแข่งขันใน race ที่ 1เนี่ยก็ขับเคี่ยวกับเพื่อนร่วมทีม
Now we are underway, and it is Stuvik from Janos, Alex Palou,
อย่างอา ตู ยานอสชาวโปแลนด์
as the rest of them
ปรากฏว่าเราเกิด มีปัญหาเล็กน้อยนะคะในช่วง
turn through the first corner.
lap ที่ 6 เกิดอุบัติเหตุขึ้นในการแข่งขัน แล้ว ก็รถของคุณแซนดี้ประสบกับปัญหาเกียร์บ็อกซ์พัง
And if you had to point to a weakness plan for race two
ไม่สามารถเข้าเกียร์ 6 ได้
really seems to be a little bit different.
ต้องกลับเข้าไปใน pit lane เพื่อจะแก้ไข
I think
แล้วก็ซ่อมใช้เวลา
challenge hits to dart to the inside. He's got the inside line for turn one.
ไปกว่า 1 นาที ทำให้ ใน race ที่
Has he got the bravery on the brakes?
1 เนี่ย
Yes, he does.
อันดับ 1 ก็เป็นของอาตูยานอ
He locks wheels
สชาวโปแลนด์
with Stuvik, almost loses control of the car.
ส่วนใน race ที่ 2 ค่ะนักขับของไทยคว้า
That gives Palou the opportunity to challenge as well.
ตำแหน่ง pole position มาครองได้นะคะ
Now that was robust defending from Sandy Stuvik.
ทำให้ ขับเคี่ยวกันอย่างสนุกระหว่างแซนดี้กับอาตู
He finished in 4 races.
และถือว่าเป็นความภาค
It would have been 4 from 4 had he not had a mechanical issue
ภูมิใจของนัก แข่งไทยค่ะ เพราะว่าเรา นั้นนำยาวตลอดการแข่งขันไม่เปิดทางให้คู่แข่งขึ้นแซงได้ทำเวลาไปนะคะ 1.091 วินาที
in race 2 Nürburgring. Janos chipping up the best possible way.
ค่ะคือเร็วกว่าคู่
He comes through,
แข่งไป
takes the checker flag and wins his second race of the 2014
1.091 วินาทีเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 นะคะสำหรับนักแข่งจากประเทศไทย
Euroformula Open season. Runner-up is Artur Janos, and third Artur Janos in the event.
เจ้าตัวเอง ก็บอกว่าดีใจมากที่ชนะนะ คะ หลังจากที่การแข่งขันในวันแรกเนี่ยมีปัญหา
Alex Palou completes the podium to go.
เกี่ยวกับเกียร์บ็อกซ์แล้วก็รู้สึกว่าทำได้ สำเร็จว่าจะให้เพลงชาติไทยมาดังที่
Sandy Stuvik celebrates.
ยุโรปอีกครั้ง
He will be
ถือเป็น ความภาคภูมิใจ
absolutely delighted now he's with Alfredo.
ของนักขับไทยค่ะ
Yeah, today everything went to plan.
นี่ค่ะก็คือบรรยากาศของการ
It's an amazing car, so
แข่งขันนะคะ ส่วนสนาม ถัดไปค่ะ
me and Arthur were
ก็ส่งกำลังใจไปเชียร์กันนะคะเป็นสนามที่
battling for the lead.
3 จากทั้งหมดแข่งกัน
He gave me some pressure at the end of the race, but
8 สนามนะคะ ในวัน เสาร์สัปดาห์
I think he made a mistake on the last lap and I could calm down a bit.
ที่ 21-22 มิถุนายน คืออีก 2 สัปดาห์ถัดไป
Very open championship now.
นะคะ ที่ประเทศสเปนค่ะ
Yeah, definitely. Next race, I want to